สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวเกษตรผสมผสานทุกคนจ้า วันนี้ยายดาวจะพามาดูมะขามเทศนะคะ ทุกคน มะขามเทศพันธุ์นี้จะเป็นมะขามเทศเพชรโนนไทเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ การติดดอกของเขา ก็จะติดดอกดกมากเลยค่ะ ทุกคน แล้วดอกเขาก็จะใหญ่ ฝักเขาก็จะใหญ่เหมือนกันค่ะ ทุกคน นี่เลยจ้ะ วันนี้จะพาเลาะดูสวนนะคะ เป็นสวนเกษตรผสมผสานของยายดาวเนาะค่ะเนาะ นี่เลยค่ะ มุมทางนี้ ไม่โดนแดดดอกก็จะไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ก็กระดกอยู่ค่ะ ก็ยังดกอยู่ นี่เลยนะคะ พามาชมค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตอนติดฟัก เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ วันนี้ก็พามาชมดอกดกๆของเขาก่อนเนาะ นี่เลยจ้ะ มะขามเทศเพชรโนนไทยจ้า พันธุ์นี้ มันก็จะมีที่ติดฝักแล้วก็มีนะคะ อันนี้ก็คือฝักเล็กๆของเขาค่ะ อันนี้ก็จะโตขึ้นมาอีกนิดนึง นี่ค่ะทุกคน นี่เลยจ้ะ นี่ก็จะโตขึ้นมาอีกนิดนึง นี่ค่ะทุกคน ความสุขของคนทำสวนเนาะ มันก็จะมีที่ติดฝักได้กินแล้วก็มีค่ะ แต่ว่าเราก็จะไม่ทันนกเนาะค่ะเนาะ ว้าย เดี๋ยวมีลูกหนึ่งฝักหนึ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาชมนะคะ โชคดีของเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้มากๆเลย มีเหลืออยู่ฝักหนึ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เต้นเต้นเต้นนี่เลยจ้า แต่ก็จะไม่สวย 100% เนาะ เพราะก็โดนนกจิกไปแล้ว 2 เม็ด 1 เม็ด 2 เม็ด นี่ค่ะ เราก็เด็ดไปซะเลย ลอดตานก นี่ค่ะทุกคน สวยงามมาก อุ้ย สวยงามมากๆเลยจ้า ให้ชมพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าที่เทือกเขาเพชรบูรณ์ด้วยค่ะ นี่เลยจ้า พามาชมความงามของพระอาทิตย์ด้วย พาชมสวนยามแลงนำค่ะพี่น้อง นี่เลยจ้ะ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย วันนี้จะพาชมมะขามเทศเพชรโนนไทยอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวเราจะนำเสนอสินค้าผลผลิตภัณฑ์ของเราในสวนเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า ดูความดกของมะขามเทศเพชรโนนไทย เดี๋ยวติดฝักเมื่อไหร่ตอนไหนเดี๋ยวจะทำคลิปมาฝากอีกทีนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปด้วยค่ะเด้อ ยายดาวทำสวนจ้า สวนเกษตรผสมผสานสวนลมทุ่งจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ